สวัสดีครับ พบกับ Neko CaptainNoob อีกแล้วนะครับ กับเกม Guns Girl นะครับ ก็พยายามหาวิธีอยู่ตั้งนานนะที่จะอัดคลิปเวลาเล่นเกมบน iPad ได้นะ คือสำหรับคราวนี้เนี่ยผมจะมาลงบรอนย่าระดับ 3 นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าผมใช้ Bluestack ในการเล่นในคอมเนี่ย รับรองครับว่าตายห่าตั้งแต่ wave แรกเนี่ยเพราะถ้าเล่นใน Bluestack เนี่ยมันเดินยิงไม่ได้ แล้วบรอนย่าเนี่ยอยู่กับที่ไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่า monster เนี่ยโหดมาก แถมเจอพื้นไฟอีกต่างหากนะ นอกจากจะต้องมาเล่นใน iPad ไม่พอนะครับ ต้องพกยา heal ด้วยนะ ซึ่งผมก็อัพยา heal ระดับ 5 ดาวมา จะบอกว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะ ก็ระดับที่ผมจะลงเนี้ยก็คือระดับ 3 หรือ Supreme นั่นเอง Nightmare นี่ผมยอมรับนะลงไม่ไหว แม่งบอนย่าระดับ 4 เลือด 1 ล้านนะ แถมตบโหดกว่าเดิมนะ ก็เลยเอาระดับ 3 พอไม่อยากจนเกินไปนะสำหรับการใช้ iPad นะ แล้วก็ใช้โปรแกรม Airplayer เพื่อเชื่อมต่อหน้าจอมาที่คอม แล้วก็อัดคลิปในคอมเนี่ย อาจจะมีกระตุกเป็นระยะหนึ่งนะ ก็ต้องขออภัยนะสำหรับเพื่อนที่เลือกนี่ก็เพื่อนใส่เสื้อกระสุนนะ แล้วก็ skill แล้วก็ใส่กระสุนด้วย เพราะไม่งั้นกระสุนจะไม่พอเลยนะ Mission 1 Start Heavy Machine Gun นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องพกยา heal มาด้วย เพราะว่าแค่พื้นไฟเนี่ยก็ตอดเลือดแบบ เจ็บสุดๆเลยนะ แถมต้องเจอมา monster รุมอีกนะเพนกวินอีกต่างหากเนี่ยคุณต้องพยายามอย่าอยู่กับที่นะ พยายามวิ่งซิกแซกไปมาเพราะว่าไม่งั้นคุณจะหลบพื้นไฟลำบากมากนะสำหรับ elite ตัวแรกที่จะเจอนะ ก็คือ mini boss นั่นแหละ ก็จะเป็นนักดาบ พร้อม buff โจมตีแรงและก็มีเกราะด้วย ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย พยายามรักษาระยะดีๆนะ คือถ้ารู้ว่ามันจะชาร์จเนี่ย ให้เราวิ่งหนีเลยครับ แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้สักระยะหนึ่งใช้จังหวะนี้หนีตั้งหลักแล้วยิงใหม่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอเค วิ่งหนีไปเก็บกระสุนนะ จากนั้นก็จัดการมันนะ เอาละ เราก็ลุยกันต่อนะ โอ๊ยเชี่ยแม่งกระตุกนะ แต่จริงๆ ตอนเล่นใน iPad เนี่ย มันไม่กระตุกนะ แต่หน้าจอคอมมันตามไม่ทันอ่ะ มันก็เลยกระตุกอย่างที่เห็นนะครับ โอเค แล้วก็เจอ monster ชุดที่2นะตัวบินเพียบเลย วิธีจัดการตัวบินนี่คือพยายามวิ่งเข้าประกบมันนะ มันจะโจมตีเราต่อเมื่อมันอยู่ห่างจากเราแบบพอสมควรนะ โอเคเราก็จะมาเจอชุดที่2นะ elite ตัวบินถือบาซูก้า ไอตัวนี้ขอบอกนะครับว่า อย่าอยู่กับที่ยิงเป็นขาดเพราะมันยิงทีนึงนี่เลือดหายปานครึ่งหลอดนะ ผมเคยโดนนะเลือด 7,000 นี่ยังโดนไปครึ่งหลอดกว่าๆเลยนะเนี่ยสังเกตนะ พยายามประกบมันเรื่อยๆอย่าให้มันอยู่ห่างเราเป็นขาดไม่งั้นมันจะยิงเรา แค่นี้เราก็จัดการ elite ตัวที่2ได้แล้วคราวนี้เราก็มาเจอมอนชุดที่3มีเด็กแว้นกับตัวบินส่วนหนึ่งนะโอ๊ยนัวมากนะ พยายามใช้ยาฮิวไปให้เป็นประโยชน์นะ ฮิวให้เลือดพอประมาณอย่าให้เลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดเป็นพอนะครับโอ๊ยกระตุกอีกแล้วนะ สำหรับ elite ตัวที่3เนี่ยจะเป็น elite นักดาบนะ นักดาบบิน ตัวนี้จะแยกร่างได้แล้วก็ warp ได้นะ ร่างจริงจะ warp ได้ โอ้ย ขอบอกนะครับว่ามันฟันแรงเอาเรื่องกัน แต่ถ้าเข้าประกบมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพอมันจะฟันแล้วก็วิ่งไปข้างหลังมันหรือวิ่งลงขึ้นลงนะ แล้วก็จะพ้นนะเนี่ยเราก็จะมาเจอ มอนอีกชุดหนึ่งนะโอ้พร้อมบอลย่านะ อันนี้อาจจะไม่ทันตั้งตัวนะเพราะมันไม่มีข้อความ warning เตือนนะ สำหรับวิธีจัดการนี้ก็ต้องเคลียร์พวกลูกกระจอกพวกนี้โอ้โหไม่ เลือดลดหวบครับดีนะที่กดฮิวไปหน่อย ก็สำหรับบอนย่าระดับ3เนี่ยก็เหมือนกับบอสระดับ3ตัวอื่นนะก็คือเลือด 400,000 นะ โดยเลือดของบอสเนี่ยจะมี4หลอดนะ ทุกๆครั้งที่เรายิงลดไปครึ่งหลอดเล็กเนี่ยถึงจะ drop กล่องกระสุนมาทีนึงนะพร้อมกับกล่องยาอีก1กล่อง แน่นอนครับว่ากล่องยากล่องเดียวไม่มีทางพอนะครับเพราะ ต้องรับมือกับการโจมตีบอสไม่พอไหนจะพื้นไฟอีกนะ ก็ไม่แปลกว่าทำไมถึงแนะนำให้พกยาฮิวนะ เนี่ย สำหรับวิธีจัดการก็นัวเข้าไปเลยนะ คือบอนย่าเนี่ยจะมีโล่นะ และที่มันดูโกงมากๆก็คือโล่เนี่ยมันเนี่ยนะโกกันได้ทุกทิศอะ ต่อให้คุณนัวกับบอนย่าแล้วก็ ปล่อยให้ป้อมยิงจากข้างหลังของเธอเนี่ย ก็ ไม่ลดนะ ฉะนั้นการวิ่งเข้าไปให้เธอตบเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีที่สุดคือทำให้เธอเปิดโล่บ่อยๆนะ แล้วก็กระหน่ำนะ อย่างเงี้ยนะนัวมันเข้าไป โอ้สำหรับท่านี้นี่ถือว่าเป็นท่าที่อันตรายที่สุดนะ ท่าไม้ตาย Mega Beam Cannon นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าคุณโดนเข้าไปแล้วก็เลือดลดหนักสุดๆนะยิ่งและถ้าเป็นระดับ4นี่อาจจะถึงตายได้ไม่ยากนะ ก็ถ้ามันใช้ Beam Cannon เนี่ยอย่างที่เห็นก่อนนะเมื่อกี้นะก็คือ ให้รีบวิ่งไปข้างหลังให้ไวที่สุดนะ จะไม่โดน แต่ถ้าคุณเผลอโดนเข้าแล้วก็ ให้รีบควักยาฮิวมากดรัวๆให้รัวที่สุดเท่าที่จะรัวได้เลยนะ ไม่งั้นแล้วก็คุณจะโดนเลเซอร์ชุดเดียวตายห่ากันเลยทีเดียว ส่วนท่าพุ่งเนี่ย วิธีหลบก็ง่ายๆคือวิ่งขึ้นหรือลงก็ได้ ถ้าโดนท่าพุ่งใส่นี้เราจะสตันเดินมั่วไปสักประมาณ2วินะ โอเควิธีรับมือกับบอนย่าก็เท่านี้แหละ ส่วนตัวผมว่าบอนย่าเนี่ยก็ ไม่ได้รับมือยากหรือง่ายจนเกินไปเท่าไหร่นะ สรุปโดยรวมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะก็คือ บอนย่าโคตรกากนะ แต่ ด่านแม่งโคตรโหดสัตว์ที่สุดในบรรดา Event บอสนะ คือแค่ต้องรับมือกับ monster ไม่พอนะ ทางเดินก็แคบ แถมต้องมาเจอพื้นไฟอีกนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณอยู่กับที่ไม่หลบเลยนะ โดนพื้นไฟทีเลือดลดหวบหาบนะ แน่นอนครับว่ามันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์บังคับต้องพกยาฮิวเลยทีเดียว ถ้าไม่พกยาฮิวรับรองครับว่าอาจจะตายหาตั้งแต่ wave แรกๆเลย ในขณะที่ไรเดนเมย์เนี่ยผมลุยแบบไม่พกยาฮิวก็ยังไหวนะส่วนเพลฟ็อกซ์พอทน เพลฟ็อกซ์นี่ถ้า มีปืน RPG 3 ลูกหรือไทแฮนนั่นแหละ จะง่ายกว่าง่ายสุดๆอะตอนแปลงร่างเป็นวิญญาณยิงทีนึงแบบกลับร่างมาที หลอดดำกันเลยนะ เอาละกระหน่ำมันเข้าไปนะ ไกลจะตายแล้ว เนี่ยวิ่งไปข้างหลังบอสให้ไวที่สุดเนี่ย เราจะไม่โดน beam cannon ยิงเลย โอเค วางป้อมกระหน่ำต่อนะ วิ่งเข้าไปให้ตบ กระหน่ำเข้าไปนะ โดนตบช่างแม่งเพราะยังไงเราก็มียาฮิวนะ แถมตอนนี้เราก็ตั้งตัวติดอยู่แล้วยาฮิวเหลือบานกระสุนเหลือตั้ง200กว่านัดนะ ยิงเข้าไปนะ หลอดสุดท้ายแล้ว อีกแค่ครึ่งหลอดเองนะ พื้นไฟมาก็ไม่หวั่นครับตอนนี้เพราะเลือดเราก็เต็มเกือบเต็มอยู่แล้วนะ โอ้ย beam cannon เอ้ย เกือบไปนะ โอ้ยกระตุกนะ ชิบหายแล้ว โอ้กด pause ซะ ดีนะที่เรากด pause ทันไม่งั้น ตายหาเนี่ย โอเคอีกนิดเดียวสู้ๆโอ้ยเนี่ยนะครับถ้าโดนท่าพุ่งเข้าจะ stun เดินมั่วอย่างเงี้ยนะโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยจอคอมมันไปไม่ทันนะกด pause ไปก่อนโอเคกลับมาใหม่นะ อีกนิดเดียว เอาละหวังว่าบอนย่าคงไม่งกนะ เยี่ยมเลยครับ แหมทีไรเดนเมนี่แม่งโคตรงกสัสๆนะบอนย่านี่โอเคหน่อย drop ของมานะ โอ้ก็สรุปว่าผ่านระดับ3ไปอย่างง่ายดายนะ ได้ที่เพื่อนก็ไม่ได้เรียกเลยนะ เอาละทีนี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า รอบนี้บอนย่า drop อะไรนะครับ ลุ้นหน่อยดีกว่า โอ้ได้ระเบิดมาครับแหมเยี่ยมเลย ในที่สุดเราก็ผ่านบอนย่าไป ก็ไป test กันหน่อยดีกว่านะครับ Mission complete โอ้ยกระตุกนะขอกดหยุดอัดคลิปเท่านี้ก่อนนะ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบระเบิดกันนะครับ จริงๆเนี่ยผมมีระเบิดอยู่ก่อนหน้าแล้วนะ แล้วไอ้ที่ผมได้มาเมื่อกี้เนี่ยคือได้ลูกที่2มานะ คือสำหรับอาวุธเซตบอนย่าเนี่ยจะเป็นเซต Black Hole นะ ความสามารถของระเบิดนี่ก็ คือสร้างหลุม Black Hole รัศมี 350 นะ ก็จะทำ damage ทุกๆครึ่งวินะ เป็นเวลา 2 วิ อันนี้ผมก็อัพมาที่เลเวล 30 แล้ว สำหรับโดยรวมเนี่ยก็คือพกได้แค่ 6 ลูกแค่นั้นแถมปาได้แค่ 1 ลูกต่อวิ ในขณะที่ระเบิดชนิดอื่นๆเนี่ยจะปาได้ประมาณเกือบๆ2ลูกต่อวินะ ง่ายๆคือระเบิดของบอนย่าเนี่ยปาได้ช้ากว่าระเบิดชนิดอื่นๆ แต่ก็มีวิธีแก้ก็คือเราก็สลับอาวุธเป็นอาวุธอื่น แล้วก็สลับกลับมานะ มันจะเป็น delay cancel ก็เหมือนกับการพกลูกซองคู่ไปสลับยิงนั่นแหละ เราก็จะไป test กันนะ ด่านที่ test ก็เอาง่ายๆเลยกัน Event ปั๊มเงินระดับ2นะ ไหนๆผมก็จะนอนแล้วนะ ก็จัดปั๊มเงินไปสักรอบแล้วกัน อีกอย่างคือจริงๆผมลงระดับ4ไหวนะ แต่ว่าการใช้ iPad มาเล่นเชื่อมต่อกับจอคอมเนี่ย มันกระตุกอยู่แล้วไง แล้วถ้าลงระดับ4เงินตกทีบานนะ มันจะยิ่งทำให้กระตุกกว่าเดิมก็เลยลงระดับ2พอนะ เอาละก็ test กันเลยนะ คุณสมบัติของ Black Hole เนี่ยก็คือทำให้เลือดศัตรูเนี่ยก็ลดเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูดศัตรูให้มารวมกันนะ ไอ้พวก ตัวแบกถุงทั้งหลายเนี่ยปกติมันจะวิ่งไวมากใช่ไหมแต่พอโดน Black Hole ดูดเข้าเนี่ย วิ่งไม่ออกกันเลยทีเดียว ยิ่งถ้ามันอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะ ปาเข้าไปสักลูก ดูดมากองกันแล้วเราก็ใช้ปืนอะไรก็ได้ที่โจมตีศัตรูเป็นกลุ่ม ยิงทีเดียวตายหาหมดกลุ่มเลยนะ แหม พอดูดมารวมกันแล้วก็เอาลูกซองเป่ามันแม่งเลยนะ ตุ่มตุ่มตุ่ม เนี่ยดูดมันเข้าไปนะ ก็สลับปาเรื่อย เอาลูกซองยิงไปพอศัตรูมาก็ monster มาก็ ยัดไปอย่างเงี้ยนะนั่นนะวิ่งไม่ออกโดน Black Hole ต่อจนตายเลยทีเดียวนะ เป็นเป้าให้ยิงฟรีๆเลย และยิ่งผมใช้ลูกซองไลเดนเมด้วย ทั้ง stun ทั้ง Black Hole นะ โดนหลุมดูดเลือดลดหวบภาพเลย โอเคต้องไล่ยิงก่อนนะ แต่จริงๆเซตบอลย่ามันจะโหดจริงๆคือต้อง combo เป็นเซตนะ ซึ่ง ถ้ามีเหรียญ skill เนี่ยจะช่วยได้ระดับหนึ่งก็คือทำให้หลุม Black Hole เนี่ยมีรัศมีที่กว้างขึ้น แล้วก็มีพลังโจมตีรุนแรงขึ้นด้วยนะ ใช้แค่ระเบิดเดียวๆมันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกนะ โอเค warning ขึ้นแล้ว Get the hell out of here เก็บเงินที่เหลืออยู่อีก2ถุงไม่ทัน ไม่เป็นไรนะ ดีกว่าโดนฟ้าผ่าตายแล้วกัน สำหรับผม Neko CaptainNoob ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ